เดือดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ปูใส่ผักชีลาว ต้องบอกก่อนว่าใครไม่ชอบผักชีลาวนะสามารถเปลี่ยนเป็นต้นหอมได้นะคะ เห็นไหมพี่ปูบอกแล้วอาหารนะเปลี่ยนได้ทุกอย่างทำไงก็ได้ทำแบบที่เราชอบอ่ะมันจะไปยากอะไรล่ะคะ พบกันอีกหนึ่งเมนูนะคะอ่อมเต้าหู้นะคะ สูตรใครก็สูตรมันนะคะ อย่าว่ากันนะคะ ว่าถ้าทำไม่เหมือนใครนะคะ วันนี้พี่ปูอยากกินแกงอ่อมนะคะ พี่ปูก็ใส่เลยค่ะ จัดเลยนะคะ วัตถุดิบก็เท่าที่เห็นนะคะ พี่ปูตำพอหยาบๆนะคะ ใส่พริกไทยเพิ่มไปหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปผัดเลยค่ะ พี่ปูจะใส่ผักลงไปผัดก่อนนะคะ ท่านผู้ชมชอบผักอะไรก็ใส่ไปกันละกัน แต่ละบ้านเราก็ทำไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็ตั้งน้ำก่อนใส่ผักเฉยๆอะไรเงี้ยนะคะ ข่าที่พี่ปูหั่นเมื่อกี้นะคะ พี่ปูก็ใส่เป็นแบบแว่นๆลงไปด้วยนะคะ ใส่น้ำลงไปในแกงเราเลยนะคะ สูตรของพี่ปูใส่กะปินะคะ จริงๆมันต้องใส่ไปตอนผัดแหละพี่ปูลืมอ่ะพี่ปูลืมแล้วใส่ทีหลังอ่ะ หลังจากใส่กะปิแล้วพี่ปูใส่น้ำปลาร้านะอ่อมเนี่ยมันจะอร่อยก็ต้องน้ำปลาร้านะคะ แต่บางคนที่ไม่กินปลาร้าเนี่ยสามารถใส่ผงปรุงรสได้นะคะ ไม่ต้องใส่ปลาร้าค่ะ ตัดน้ำตาลทรายไปนิดนะคะเขาเรียกว่าเพิ่มความกลมกล่อมกันละกันอย่าถึงขนาดหวานนำนะคะ แต่ถ้าคนชอบหวานนำมันก็ไม่ได้แปลกอะไรไม่ใช่เหรอคะ และแล้วนะคะอ่อมเต้าหู้ในแบบ PUPUN เสร็จแล้วนะคะ หอมกลุ่นจากเตาเลยนะคะ ใครไม่ชอบอะไรตัดออกไปค่ะ ไม่ต้องไปแค่นรับประทานนะคะ ใครชอบอะไรก็ดึงเข้ามาได้นะคะ